สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันของพี่ดาวมาเว้าสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ แล้วบ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใด เลขสิออกตัวใด เพิ่นฝันเพิ่นได้ตัวเลขมา เพิ่นก็อยากมาบอกสู่ฟัง อยากมาให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ทุกคนได้ฟังได้ชมกัน พี่ดาวครับ นี่เป็นเทื่อที่สามที่เพิ่นเว้าฝันให้บ่าวหน่อง แต่ว่าบ่าวหน่องบ่เคยเอาฝันลาวมาลงจักเทื่อ เพราะว่าหยัง เพิ่นบอกว่าอย่าเพิ่งลง พี่บ่ทันกล้าให้บ่าวหน่องเอาลงว่าซั่น งวดที่แล้ว เพิ่นก็ฝันได้เลข 78 งวดก่อน เพิ่นก็ฝันได้เลข 88 มางวดนี้ เพิ่นก็ฝันได้เลขโตเดียวเม็ดเดียวคือกัน แต่ว่างวดสามนี่สิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้ก็บอกบ่ได้เด้อบ่าวหน่องเด้อ เพิ่นว่า บ่าวหน่องว่าบ่เป็นหยังดอก เลขมันมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติครับ เป็นเรื่องปกติ มันบ่แม่นเรื่องยากอีหยังเลยว่าซั่น บางคนฝันแม่นแต่ซื้อเลขบ่ถืกก็มี บางคนฝันดีซื้อเลขบ่ถืก บางคนฝันบ่ดีซื้อเลขถืกก็มี บางคนบ่คิดว่าเลขสิมา ถืกเลขก็ยังมีว่าซั่น เพิ่นฝันคืนวันโกน เพิ่นฝันคืนวันโกน เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟัง เพิ่นบอกว่า ฝันเห็นน้าที่ตายไปแล้วว่าซั่น น้าตายไปแล้วหลายปี เพิ่นมาบอกเลข เพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าซื้อเลขตัวนี้ให้แหน่เด้อว่าซั่น มักหลายมักแฮงว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลยว่า สนิทกันบ่กับน้า เพิ่นว่าสนิทกันแฮงกับน้าคนนี้ น้าเพิ่นเป็นผู้หญิงครับ เพิ่นเสียไปได้หลายปีแล้วว่าซั่น แต่จั่งใดจั่งมาฝันเห็นเพิ่น บัดนี้วันพระมาเพิ่นก็เลยได้ไปใส่บาตรให้ น้าเพิ่นบอกว่า ตะโกนบอกเลยเด้ ตะโกนบอก ดาว ซื้อเลขให้น้าแหน่ เพิ่นว่าซี้ เพิ่นก็ว่า ตัวใดล่ะว่าซั่น คันโตสิซื้อไว้ โตก็ซื้อไว้แหน่เด้อว่าซั่น แต่ว่าอย่าลืมซื้อให้น้าเด้อว่าซั่น เพิ่นก็บอกเด้ โตใดล่ะก็บอกมาติล่ะ 99 บอกเลข 99 โตเดียว เม็ดเดียว ลาวก็เลยว่า อ้าว คือมาแปลกๆแท้น้อว่าซั่น ซื้อเลขให้น้าแหน่เด้อ 99 ว่าซั่น โตเดียว เพิ่นก็ยังถามในฝันเลย มันสิถืกบ่ล่ะ เลขตัวนี้ เพิ่นว่า เออนา ซื้อให้แน่ น้าฝากซื้อ เจ้าก็ซื้อให้น้าแน่ ว่าซั่น เออ เดี๋ยวซื้อให้ พอว่าแล้วปุ๊บ เพิ่นก็ตื่น เพิ่นก็มาเว้าให้อันพี่น้องเพิ่นฟัง เพิ่นบอกว่า น้ามาบอกเลขว่าซั่น 99 ว่าซั่น เพิ่นก็ว่า เดี๋ยวสิลองซื้อเบิ่ง บ่าวหน่องก็เลยว่า 99 ถ้าเป็นเลขคนตายก็เอา 0 ใส่นำแน่ แต่ว่าเสียดายบ่าวหน่องบ่ได้ถามอายุน้าเพิ่น เพิ่นก็เขียนแต่เลขให้ 99 กับอายุเจ้าของ อายุเพิ่นนั่นบ่าวหน่องฮู้ตั้งแต่อันโดนแล้วล่ะ อายุพี่ดาว 50 ปีครับ อายุพี่ดาว 50 ปี เลขที่น้าตะโกนบอกก็คือ 99 ครับ บ่าวหน่องก็ว่า อ้าว ลองเบิ่ง ออกบ่ออก บ่มีผู้ใดว่าได้ครับ แต่ว่าก็สิลองซื้อติดไว้กับเพิ่นคือกันล่ะ เพราะว่าเลข 99 นี่ บ่าวหน่องก็ซื้อติดไว้ทุกงวด เพราะว่าเป็นเลขทะเบียนรถอีหล่าน้อย บ่าวหน่องซื้อติดไว้ทุกงวด 99 กับ 02 นี่ 902 นี่บ่าวหน่องซื้อทุกงวดครับ บ่เคยถิ่ม แต่ว่าบ่าวหน่องอาจจะบ่ได้เอาเว้าลงช่อง แต่ว่าซื้อทุกงวด เลขทะเบียนรถอีหล่าน้อย 9902 ซื้อทุกงวดครับ ก็เลยว่า เออ เลขมันงามดี มันตรงกันกับเลขอีหล่าน้อย บ่าวหน่องก็เลยว่า เดี๋ยวสิซื้อนำเด้อ เพิ่นว่าสิมาซื้อนำเอื้อยเฮ็ดหยัง บ่าวหน่องก็ซื้อนำอยู่ทุกงวด โอ้ บ่าวหน่องก็ซื้ออยู่ทุกงวดอยู่เลขตัวนี้ <laughs> ฮู้อีกว่าบ่าวหน่องซื้อทุกงวด เพราะว่าก็คุยกันอยู่ตลอด แต่ว่าบ่ได้คุยกันเรื่องฝันดอก คุยกันเรื่องทำมาค้าขายนี่ล่ะ เพิ่นก็ได้บูชาตะกรุดหนุนดวงนำบ่าวหน่องไป เพิ่นบอกว่าขายของก็คือจั่งโอเคอยู่นะบ่าวหน่อง ไคกว่าช่วงหว่างหั้นอยู่ เพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่าอาจสิเป็นช่วงจังหวะก็ได้มั้ง ช่วงเศรษฐกิจหว่างหั้นนั่นล่ะ บ่าวหน่องก็บอกเพิ่นไปเนาะ ก็เดี๋ยวสิว่า คันออกไปเดี๋ยวสิว่างมงายอิหยังประมาณนี้ แต่ลาวบ่ได้ว่าซั่นเด้ แต่ว่าลาวเชื่อว่าเป็นบุญบารมีของหลวงปู่ที่ซอยเพิ่น ให้เพิ่นได้ค้าขายดีขึ้นว่าซั่น อ้าว ก็บ่เป็นหยัง ถ้าเชื่อแบบนั้นก็ดีไปนะครับเนาะ จงเชื่อในสิ่งที่เราศรัทธาครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม พี่ดาวครับผม ลองนะครับเด้อ ตัวเดียวเม็ดเดียว 99 บ่าวหน่องบอกว่าเอา 0 ใส่นำแน่ล่ะ เป็น 099 ให้มันตรงกันไปเลยกับเลขรถอีหล่าน้อยว่าซั่น เพิ่นว่า เออ ดีคือกัน งามคือกันว่าซั่น จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 1 มิถุนา 68 มีโชคไปกับพี่ดาวเพิ่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องคุยกับน้องใบเตยอยู่ ว่าสิให้น้องใบเตยจับเลขปิงปองให้เนาะ เลขปิงปองให้ แล้วก็เลขธูป เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิจุดอีกบ่ เพราะว่าจุดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเนาะ แต่บ่ฮู้ว่ารอบนี้สิจุดอีกบ่ ก็เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง มาลุ้นกันนะครับเนาะ งวดนี้ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขพี่ดาวครับ 99 ครับผม อายุพี่ดาว 50 ปี งวดนี้ มารับโชคไปนำกัน มาจับเงินหมื่น มาจับเงินแสน ไปจับเงินล้านไปนำกันครับผม อย่าลืม ถ้าผู้ใดอยากได้ อยากบูชาตะกรุดหนุนดวง หรือบูชาเหรียญหลวงปู่ บ่าวหน่องก็มีให้บูชาอยู่นะครับ หลายคนก็ทักมา บางคนก็ว่า จองไว้ก่อนได้อีกบ่ บ่าวหน่องบ่ทันพร้อม ว่าเดี๋ยวถ้าสิ้นเดือนอิหยังประมาณนี้ ได้ครับผม บางคนเนาะ ช่วงนี้เปิดเทอมก็อยากบูชาอยู่ แต่ว่าก็เพิ่นว่ายากนำลูกหลานเข้าโรงเรียนอยู่ บ่าวหน่องก็คือกันครับ ก็ยากลูกหลานเข้าโรงเรียนคือกัน ก็บ่เป็นหยัง ถ้าพร้อมก็จั่งทักมาหาบ่าวหน่อง ก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเก็บไว้ บ่าวหน่องเก็บไว้ให้หลายคนนะครับ บางคนก็เอา บางคนก็จองไว้บ่ทันเอาก็มี จองไว้แต่ปีที่แล้วก็ยังมีกัน แต่ว่าบ่าวหน่องก็เก็บไว้ ถ้าผู้ใดพร้อมก่อน ส่วนมากบ่าวหน่องก็สิให้เพิ่นก่อนนะครับเนาะ จั่งใดก็ลองพิจารณาครับเด้อ เลขพี่ดาวครับ ตัวเดียวเม็ดเดียว 99 หรือ 099 น้าฮ้องบอกเลขว่าซั่น แต่ว่าก็ลืม บ่ทันได้ถามอายุน้าเพิ่น แต่ว่าบ่าวหน่องก็ได้เอาคลิปเพิ่นมาบอกก่อน ก็บ่เป็นหยัง ได้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเลขโชคแล้วล่ะครับผม งวดนี้วันที่ 1 มิถุนา 68 เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ เลขปู่บ่าวหน่องก็ลงให้แล้ว เลขฝันเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิลงให้เบิ่งเกือบ ให้เบิ่งหมดทุกคนนั่นล่ะ คันลงทันเด้ <laughs> อันนี้ก็รอเลขฝั่งลาว เลขเมืองเขมรอยู่ บ่ทันเห็นมา เจ๊ผาแดงก็ยังบ่ทันเห็นมา แต่ว่าลาวก็ได้โชคอยู่เรื่อยๆแหละ เจ๊ผาแดงนะ เพราะว่าเพิ่นไปเที่ยวเพื่อนบ้าน ไปเที่ยวหยังเพิ่นก็ได้โชคจั่งซี้นะ จั่งใดก็คอยติดตามคลิปต่อๆไปของบ่าวหน่อง จนกว่าหวยสิออกพุ้นละ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ศรัทธามีบารมีเกิด ลูกหลานหลวงปู่ไม่มีอดกิน ไม่มีอดตาย มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ ก็ขอทุกคนโชคดี สวัสดีครับ